นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเต ปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาติ วิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ